H plus Channel.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมค่ะ เข้าสู่รายการ Club Beauty ค่ะ วันนี้เป็นวันพฤหัสนะคะ ที่เรามีนัดสำคัญกับคุณหมอที่ต้องบอกว่าเป็นคุณหมอฝังเข็ม แต่ไม่ใช่ฝังเข็มธรรมดาค่ะ เป็นฝังเข็มที่อินเตอร์นะคะเพราะคุณหมอเองก็มีการได้ศึกษานะคะทั้งศาสตร์ด้านความงามมาจากทางฟากของอเมริกา แล้วก็ได้มีการมารวมศาสตร์กับเรื่องการฝังเข็มในโซนยุคที่เขาได้มีการสืบทอดกันมาหลายพันปี และวันนี้ค่ะ การลงตัวกันที่กลมกล่อมก็สามารถทำให้คุณเองมีสุขภาพดีจากข้างในออกมาข้างนอกได้อย่างลงตัวจริงๆค่ะ ขอต้อนรับเลยละกันค่ะ กับคุณหมอพงศธรธัญญาหารค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ทักทายธรรมดาไม่ได้เพราะวันนี้คุณหมอเอาข้าวหลามมารับประทานในรายการด้วยเหรอคะ
ข้าวหลามมา คืออาจจะเอามาทาหน้าให้หน้าสวยหรือเปล่า
อุ้ยจริงเหรอคุณหมอข้าวหลามช่วยได้
<laughs> ล้อเล่น
อ้าวแล้วคุณหมอพกข้าวหลามมา
<laughs> มีคนเอามาฝาก
เอามาฝากกับคุณหมอ
แฟนรายการครับคุณเกศรินจากระยอง
โอ้โหนี่มาไกล
มาไกลมากนะ
มาทั้งทีคือมาหาคุณหมอที่คลินิก
มาทั้งทีใช่ครับเราเมื่อวานมาครั้งที่สี่ละ
ครั้งที่สี่
มาครั้งที่สี่แล้วก็มาเรื่องชะลอวัย
อืมก็เลยพก
แล้วก็เรื่องสุขภาพด้วย
ข้าวหลามมาเป็นพยานว่า
มาจริง
มาจากระยองจริง
มาจริงมาจริง
<laughs> ค่ะอุ้ยต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ
แล้วฝาก ฝากความคิดถึงมาถึงคุณปัวด้วยก็เดี๋ยวมีคลิป
โอ้โหขอบคุณมากๆเลย
เรามีคลิปตอนเบรกสองแล้วเรามาเรามาดูเรื่องราวของของน้องคนนี้กันว่าเออน้องเขามีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างหลังจากที่ฝังเข็มกับหมอ
อืม ค่ะ โอ้โหได้เลยนะคะต้องขอบคุณด้วยต้องขอฝากทีมงานเก็บข้าวหลามไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเบรกแล้วเดี๋ยวจะมารับประทานด้วยขอบคุณคุณเกษรินนะคะเดี๋ยว
นะครับอ่า <laughs> หอมหอมอร่อยมากครับ
หอมจริงคุณหมอนี่ขนาดแบบว่าของวัดโอ้โหตายแล้วดูไส้
เมื่อคืนหมอก็อดใจไม่ไหวฮะ
<laughs> ไปแล้วหนึ่งกระบอก
หนึ่งหนึ่งกระบอกไปแล้วครับ
<laughs> ค่ะเดี๋ยวขอฝากเก็บทีมงานไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเก็บไว้ด้านหลังกันละกันนะ ค่ะวันนี้ค่ะเดี๋ยวนะคะอีกสักครู่หนึ่งพี่ปัวนะคะจะเอารูปแล้วก็เรื่องราวของคุณเกศรินนะคะมา
เกษรินนะครับ
ถ่ายทอดให้กับคุณผู้ชมได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของเธออย่างแน่นอนเพราะว่า
ให้ให้ดูให้ดูนิดนิดไหม
ดีอะอยากเห็นหน้าของเธอ
วันวันแรกที่เขามาวันวันที่ยี่สิบแปดเดือนแปด
ได้เลยอะขอดูโฉมหน้าตอนก่อนมาก่อน
ให้ดูแวบๆให้แอบดูก่อนนะจำจำไว้นะมีทั้งสิวมีทั้งหน้าหมอง
ค่ะ
อายุสามสิบสามเอง
อย่างนี้คือจริงๆปัญหาหลักของเธอคืออะไรคะ
คือวันนั้นน่ะปัญหาหลักจริงๆอ่ะของแฟน
อ้าวเป็นของแฟน
แต่ตัวเองอ่ะเหมือนมาเป็นเพื่อน
เอาอีกแล้วเหมือนเคสน้องพลอยเลย
<laughs> เหมือนมาเป็นเพื่อน
ค่ะ
เดี๋ยวเฉลยตอนสองตอนสองทำอะไรบ้างนะครับอืม
ว่าเธอทำอะไรบ้าง ค่ะแต่เธอมีการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวมีภาพ before after ให้ดูเปรียบเทียบกันด้วย
ครับ ครับ นะครับ
ค่ะแต่วันนี้ช่วงแรกเดี๋ยวเรามาดูเคล็ดลับการดูแลตัวเองสิบวิธีง่ายๆกันก่อน
ได้ครับได้ครับอืม
นะคะคุณหมออ่ะเดี๋ยวโบขออนุญาตทยอยนะคะเริ่มบอกพูดถึงเรื่องราวว่าเราจะดูแลยังไงได้บ้างอย่างสิบเรื่องง่ายๆในชีวิตค่ะเพื่อทำให้สุขภาพดีเขาบอกไม่ยากนะคะอย่างข้อแรกเลยค่ะเช่นการสำรองผลไม้ไว้ในตู้เย็นก็มียกตัวอย่างเอาไว้นะคะว่าผลไม้หรือผักที่จะสำรองไว้อาจจะเป็นกะหล่ำปีเอยแครอทส้มแอปเปิลนะคะเพราะเขาบอกว่านอกจากคุณเองจะช่วยเรื่องของการไดเอทได้แล้วคุณยังได้รับประทานผักผลไม้เป็นประจำแล้วก็ช่วยลดความเสี่ยงจากโรคมะเร็งลำไส้ด้วย
ดี ครับ อืม ดีมาก ดีมากดีมาก
คุณหมอพูดคำนี้เลยว่าดีมาก
ดีมากเพราะว่าตัวเองก็เป็นนะ
เป็น
บางทีชอบไม่ได้เป็นมะเร็ง
ค่ะ อ๋อตกใจ
<laughs> หมายหมายถึงว่าชอบสะสมผลไม้
อ๋อเก็บผลไม้ไว้ในตู้เย็น
ตกใจเลยนะไม่งั้นหมอนั่งอยู่อย่างนี้ไม่ได้แล้ว
<laughs> ค่ะเมื่อวานนี้
<laughs> เมื่อวานนี้
มาพูดเมื่อกี้พูดถึงโรคภัยก็คิดถึงพี่เป้าสายันของเรา
ใช่ไหม นะเดี๋ยวสักวันมาพูดรายละเอียดให้ฟังไหมว่าทุกอย่างมันมีวิธีป้องกันหมดเลยนะแล้วท่านท่านผู้ชมที่ติดตามหมอพงศธรเนี่ยว่าทาง
ได้
Health Plus Channel เนี่ยวิธีดูแลง่ายๆอย่างเงี้ยมันทำให้เกิดประโยชน์อะไรในบั้นปลายชีวิตคุณ
อืม บางทีมันไม่น่าเชื่อจริงๆคุณหมอคือมันเหมือนเราเราอาจจะพบเจอใครสักคนหนึ่งสุขภาพดีตลอด
ครับ ครับ ครับ
ง่ายๆอย่างพี่เป้าของเราก็เขาก็ไม่ทราบมาก่อนว่าตัวเองมีโรคร้ายแฝง
อ่า นะ อย่าประมาทไงต้องต้องไม่ประมาทแล้วแพทย์จีนเนี่ยคือคือหมอเนี่ยเป็นเป็นนายแพทย์คนหนึ่ง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไปเรียนทางด้านอายุรกรรมด้วยแล้วก็เห็นคนไข้มาเป็นร้อยเป็นพันคนแล้วแล้วทำไมเหมือนพี่เป้าทุกคนเลย
อืม ค่ะ
ก็จะอย่างเงี้ยมันก็จะ
มันวืบเดียวอ่ะคุณหมอ
มันมันจะวืบเดียววืบเดียวไปตลอด
แล้วข่าวแบบช็อกแบบแป๊บเดียว
ใช่หมอหมอก็ไปเรียนทางด้านการชะลอวัยด้วยไปเรียนทางด้านความงามเพิ่มแล้วจนมาเจอแพทย์จีนฝังเข็มเนี่ยนั้นทุกอย่างเนี่ยหมอจะมีมุมมองหลายๆมุมมองที่ร่วมกันตรงนี้นะครับแล้วทำให้คุณอายุยืนแล้วก็สุขภาพดีที่หมอจะพูดประจำคือคุณได้ใช้เงินตอนแก่
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ไม่ใช่พอพอคุณแก่หามาไปค่าค่าห้มอค่า
หามาแล้วไม่ได้ใช
ไอ ซี ยู ถูกไหมฮะ
อืมใช
งั้นหมอหม่อจะดีใจมากเลยถ้าถ้าท่านท่านผู้ชมที่สูงอายุนะมาหาหมอเนี่ยแล้วท่านผู้ชมที่มาเนี่ยจะรู้เลยว่า
ค่ะ ค่ะ
หมอเนี่ยแถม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 ให้นะครับมีมีป้าอีกท่านหนึ่ง
ค่ะ
นะก็เดี๋ยวเป็นแฟนรายการเหมือนกันป้าแดง
ค่ะ
นะเดี๋ยวค่อยๆถ่ายมาให้ดูนั้นเลือดเลือดพร่อง
เดี๋ยวเราค่อยเอาแต่ละท่านมาให้ดูเคส
เยอะฮะเยอะฮะแล้วหมออยากให้ทุกท่านสุขภาพดีมีคราวก่อนมีเรื่องนิ่วในถุงน้ำดีมีคนโฟนอินเข้ามาถามอะไรเนี้ยจะมีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมอีกหลายๆท่าน
ค่ะ ค่ะ อื ม ได้ค่ะ
นะครับหมอว่าอย่างเกร็ดความรู้วันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณเนี่ยไม่ต้องไปเผชิญกับโรคร้ายต่างๆในบั้นปลายชีวิต
อืม ค่ะ
นะครับแล้วหมอจะมองแบบหลายๆมุมโดยเฉพาะมุมของแพทย์จีนที่เขามีมา
อ่ะ
สองสามพัน ปี
ค่ะ
ซึ่งสมัยก่อนไม่รู้จักคำว่ามะเร็งไม่รู้จักคำว่าเลือดไม่รู้จักคำว่าฮอร์โมนไม่รู้จักคำว่าเอนไซม์ถูกไหมเขาก็จะมีเป็นพลังชี่
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วเขาพูดเกี่ยวกับความร้อนความเย็นื
อ ม
กับอากาศเนี่ยซึ่งมันใกล้ตัวเรามากกว่าเอนไซม์มากกว่าฮอร์โมนสมัยก่อนวิตามินเป็นเม็ดก็จะไม่มี
ค่ะ ไม่มีค่ะไม่มี
ไม่มีถูกไหมแล้วเขาก็จะกินผักผลไม้เนี่ยกินให้มันถูกต้อง
อืม ค่ะ
เนี่ยในอย่างในข้อที่หนึ่งเนี่ยผักผลไม้เราแช่เย็นไว้
ค่ะ
แช่เย็นไว้คือบางทีเช้าๆเราออกไปไหนไม่ได้
รีบอะไรอย่างนี้ด้วย
ดึกดึกหิวหิวกลางคืนจะออกมาจากบ้านถ้ากลัวโดนจี้โดนปล้นถูกไหม
ค่ะ <laughs> เดี๋ยวนี้อันตรายเยอะ
<laughs> นิดนึง
ค่ะ
ของหมอรู้ไหมหมอหมอเอาอะไรไว้
คุณหมอแช่อะไรไว้คะในตู้เย็น
กล้วยตากครับ
กล้วยตากเหรอฮะช่วยช่วยได้ยังไงคะคุณหมอ
<laughs> กล้วยตาก กล้วยตากเนี่ยโอ้โหดีมากระบบขับถ่ายนะฮะ
อ๋อประโยชน์มหาศาล
แล้วก็ อาบน้ำผึ้งอบน้ำผึ้งด้วยเนี่ยนะคือหมอเนี่ยหน้าตาอย่างเงี้ยชอบอาหารไทย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็รักคนไทยมากแล้วก็ชอบอาหารไทยผลไม้ไทยเนี่ยชอบมาก
อืม ค่ะ
เพราะเวลาไปอยู่เมืองนอกเป็นไงคุณคุณปัวรู้ไหมเงาะเงาะเราโลเท่าไหร่ห้าบาทสิบบาท
เออ ไม่ไม่กี่บาทไม่กี่บาท
สองบาทยังมีเลย หมออยู่นิวยอร์กมาเป็นสิบปี
<laughs> ค่ะ
เน่าๆเลยนะโลสองร้อย
เออ
แพงมากนะของเราเนี่ยโชคดีแล้วเราผลไม้เราเยอะ
ค่ะนะคะ เรามีของสดๆ เพราะฉะนั้นทานอาหารสดๆกันแช่ไว้ในตู้เย็นก็ได้
สดๆได้เลย นะครับแช่ไว้ยามฉุกเฉินได้เลย
ค่ะ เรื่องแรกค่ะ เป็นเรื่องของอาหารการกินให้เก็บเอาไว้ยามฉุกเฉิน
นะครับ เก็บยามฉุกเฉินได้เลย
ค่ะข้อที่สองเลยค่ะนะคะ วิธีการดูแลตัวเอง เขาบอกว่าเหงือกดีด้วยน้ำชายามเช้าค่ะซึ่งอันนี้นะคะ
อืม
องค์การอาหารและยาของทางสหรัฐอเมริกาแล้วก็สวีเดนค่ะ
ครับ
ก็บอกว่าการบ้วนปากในช่วงเช้าด้วยน้ำชา
ครับ
จะช่วยลดแบคทีเรียในช่องปาก
ครับ
เนื่องจากสารนะคะ โพลีฟีนอลเนี่ยจะช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย
ได้ครับ
ซึ่งเป็นสาเหตุของฟันผุได้
ครับ
โอ้แต่เรื่องนี้ แหมมันมัน
<laughs> ก็เป็นเป็นความรู้ของอนุชนรุ่นรุ่นรุ่นแรกของเราถูกไหมฮะที่ที่เขาถ่ายทอดความรู้มาตรงเนี้ยสมัยก่อนก็คือไม่มียาฆ่าเชื้ออยู่แล้วเขาใช้น้ำชาเนี่ยแหละนะเป็นเป็นภูมิปัญญาของ
ค่ะ ใช่ แปลว่าคนจีนก็ทำกันเป็นประจำใช่ไหมคะ
ทำกันมาอยู่แล้วในในรถหมอก็มีนะเช้าขึ้นมาหมอก็เอาน้ำชาเนี่ย เอามาจากเมืองจีนนะตอนนี้ไปเมืองจีนเนี่ยก็ซื้อกลับมาแต่ขอให้เป็นชาดีๆนะไม่ใช่ชาที่เราไปซื้อ
ค่ะ อ๋อ อะไรก็ได้ไม่ไม่เหมือนกัน
ใส่น้ำตาลอันไม่เอาเอาชาจริงๆอ่ะที่เราใส่
อ๋อ ค่ะ
น้ำร้อนนะฮะก็อมกินนิดๆหน่อยๆบ้วนปากได้ใช่
ค่ะ บ้วนปากได้ ค่ะ เอาเผื่อไปลองทำกันดูนะคะ
นะครับ
ข้อสามค่ะ เขาบอกว่าดื่มน้ำมากๆค่ะ อย่างน้อยวันละห้าแก้ว
ครับ
ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งลำไส้และกระเพาะปัสสาวะได้เกือบ
ดีมากครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เชียว
ถูกต้องถูกต้องนะครับก็ก็คือน้ำเนี่ยเป็นส่วนส่วนใหญ่ของร่างกายเราเลย
โอ้ ค่ะ
นะครับแล้วยิ่งภูมิอากาศของไทยตอนนี้ร้อน
อืม
นะครับน้ำมันจะระเหยออกทางผิวหนังออกไปเยอะ
ค่ะ
นะครับตัวนี้น้ำจะเป็นตัวที่ทำให้ร่างกายเราสมดุลอันนี้เหมาะสมมากแต่ไม่ใช่อย่างที่มีข่าวที่ว่า นักศึกษาวิชาทหารคนหนึ่งวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งห้ารอบสนามฟุตบอล
ค่ะ
จากนั้นมาปุ๊บเหนื่อยกินน้ำไปเลยพัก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 
อึกอึกอ่า
ตายเลยนะฮะมีข่าวเมื่อไหร่ไม่ทันหัวใจวายเราจิบจิบไปให้ได้วันหนึ่งห้าถึงแปดแก้วนะครับดีมาก
มันมันไม่ทันใช่มันช็อกอืม อืมคือเลือกจิบดีกว่าเรื่อยๆน้อยๆ
ดีดีมากถูกต้อง
แต่ว่าทานไปเรื่อยๆ
จิบจิบเอานะครับ
นะคะ ค่ะ แล้วก็ข้อที่สี่ค่ะ เปลือยเท้านะคะ ช่วยในเรื่องการคลายเครียดได้ค่ะ การย่ำเท้าเปล่าๆไปบนทรายนุ่มๆ จะช่วยคุณรู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดด้วย
อ่าคือคือเท้าเนี่ยอย่างที่คนไปนวดฝ่าเท้าเนี่ยมีมีคนถามหมอเยอะว่าเอ๊ะมันจะได้ประโยชน์ไหม
ค่ะ ดีไหม
เป็นจุดที่รวมเส้นลมปราณเหมือนกันฮะที่เท้าเนี่ยเคยเคยดูหนังจีนช่องสามเมื่อตอนนั้นเรียนฝังเข็มเลยก็หมอบังเอิญเปิดดูวันอาทิตย์เขามีจุดหย่งเฉียนในหนังจีนด้วยบอกเอ้ย
ค่ะ คือคืออะไรคุณหมอจุดยงเฉียน
มันจุดจุดกลางฝ่าเท้าเลย
ค่ะ
เป็นจุดหย่งเฉียนใช้ดึงหยางไตได้ดีมากนะครับจุดหย่ง
อ๋อแต่ไปอยู่ที่ปลายด้านล่างเท้าเรา
อยู่ที่ ฝ่าเท้าเลยแต่เราจะไม่นิยมฝังฝังเข็มกันเพราะมันเจ็บ
ค่ะ อ
งั้นก็ใช้วิธีการนวดหรือทางจีนเรียกว่านวดทุยหนา
ืม ที่ฝ่าเท้า อืม ค่ะ
นะครับของไทยเราก็รับมาจากอินเดียอินเดียมาจากจีนอีกทีหนึ่งถูกไหมฮะ
อืม
งั้นของไทยก็จะเป็นอายุรเวทมันตำราเดียวกันหมดเลยฮะ
อื
แล้วก็มีที่หูนะกับที่จมูกเนี่ยที่เป็นจุดรวมของร่างกายเราทั้งหมดได้เหมือนกัน
ม ค่ะ ค่ะ ซึ่งทางความงาม
นะครับ
ทางคุณหมอก็จะใช้ที่บนบริเวณใบหน้าแทน
บนบริเวณใบหน้าเป็นบริเวณใบหน้า
แต่ว่าสะท้อนได้ทั้งร่างกายเหมือนกัน
สะท้อนได้เหมือนกันมันวิ่งไปเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกสองเบรกสองเดี๋ยวดูน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวมีภาพ
น้องเกศเกศรินเนี่ยนะ
ค่ะ
เคยได้ฟังเพลงไหมแทงหลังทะลุหัวใจอ่ะ
อ๋อ แทงข้างหลังทะลุหัวใจ
ทะลุหัวใจของหมอแทงตรงตรงหน้าแข้ง
ค่ะแล้วยังไงคะคุณหมอ
มันวิ่งไปที่หน้าให้สวยได้
โอ้โห มันไป มันส่งผลถึงกันได้จริงๆ
ถึงกันถึงกัน
เดี๋ยวลองมาดูนะคะ เบรกหน้าเอาเก็บไว้ก่อนนะคะ
เออ เก็บไว้ก่อน
เอาข้อห้าค่ะ รับแสงแดดอ่อน เขาบอกว่าอันนี้มีข้อมูลวิจัยจริงๆ ผู้หญิงที่ไม่ค่อยโดนแดด
ฮะ ครับ
พูดแล้วคิดถึงประเทศเรา เพราะผู้หญิงบ้านเราจะกลัวแดด
ประเทศเรา
กลัวดำ
อ่า กลัวดำ
นะคะ แต่กลายเป็นเขาบอกว่ามีโอกาสเป็นมะเร็งเต้านมมากกว่าผู้หญิงที่อยู่ในเมืองที่มีแดด
เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ
เนื่องจากว่าแสงแดดนะคะ จะช่วยสังเคราะห์วิตามินดีในร่างกายค่ะ
เห็นไหม ทุกทุกสิ่งทุกอย่างเรากลับมาที่ธรรมชาติ
ค่ะ
สูงสุดคืนสู่สามัญหมอเรียนเรียนเรียนมาจนเยอะแยะเยอะแยะละเรียกว่าปริญญาเอกอะหลายใบเลยนะ
ค่ะ
จนต้องกลับมาให้ฝังเข็มมันมันมีอะไรในนี้ถูกไหมมันเป็นเสน่ห์ในนี้
อื ม มันเป็นธรรมชาติที่ได้ผล
ถูกไหมฮะ กลับมาที่ธรรมชาติใช่แต่ว่าเราไม่ได้แบบตากแดดทั้งวันไม่ใช่นะฮะเราพอเหมาะพอควรเอาเป็นว่าอย่าเกินเก้าโมงเช้า
ค่ะ
ก่อนรายการเราเนี่ยไปตากแดดได้
<laughs> ไม่แล้วเดี๋ยวรีบเข้ามาดูรายการเราในโลก
เข้ามาดูรายการเราให้ทัน ถ้าเลยจากนี้ไม่ดีมะเร็งผิวหนังมาอีกนะไม่ดีอีกนะครับ
อ๋อก็ความสมดุลของชีวิตไม่มากไปไม่น้อยไป
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับสมดุล
ยืนยันว่าเราพูดถึงแดดอ่อนนะคะ
แดดอ่อนนะครับ
ค่ะ เอาละค่ะ แล้วก็ข้อที่หกค่ะ หันมาทานขนมปังโฮลวีตกันเถอะนะคะ สำหรับอาหารว่างยามบ่าย แทนที่คุณจะไปทานคุกกี้หรือว่าเค้กแทน ก็อาจจะเปลี่ยนมาเป็นโฮลวีตสักสองแผ่นก็ได้ รับรองว่าคุณจะมีกำลังวังชาและที่สำคัญไม่อ้วนนะจ๊ะโฮลวีต
คือคืออันเนี้ยหมอบอกเลยฝรั่งเขียน
ค่ะ
เพราะเขาไม่ไม่มีผลไม้สดๆอย่างเราไม่มีข้าวทำอะไรไม่สะดวกถูกไหมก็เป็นโฮลวีตแต่ของเราถ้ามีข้าวมันดีกว่าอยู่ละ
ไม่ได้กินข้าวเขาไม่ได้กินค่ะ อืม ค่ะ
แล้วเรื่องไม่อ้วนด้วยถูกไหมฮะเราได้ไฟเบอร์ด้วย
อืม
แล้วก็ผักผลไม้ที่เราพูดไปข้อที่หนึ่งนั่นสมบูรณ์แบบ
ค่ะ
กล้วยตากครับ <chuckles> กล้วยตากดีมาก
ได้ผลเหมือนกันแต่คุณหมอนี่น่าจะตำราเดี๋ยวคุณแม่คุณแม่วันนี้ก็พกกล้วยตากมาให้ในรถ
<chuckles> อา
คุณแม่บัวทาน คุณแม่บัวทาน
ในรถหมอก็มีนะกล้วยตากเนี่ย <chuckles> หมอว่าเป็นภูมิปัญญาไทยที่ดีมาก
เหรอคะ <chuckles> ที่ควรสืบสานต่อ
ที่ควรสืบสานต่อ
ใช
เรามีวิตามิน
่
เรามีน้ำผึ้งถูกไหมครับ
มันอิ่ม มันอิ่มด้วยคุณหมอจริงๆ
ใช่มันมันอิ่มด้วย
ไม่น่าเชื่อที่ติดทานกล้วยตากก็เพราะคุณแม่
เรื่องการขับถ่าย อ๋อ เหรอ ทานด้วยทานเหมือนกัน
จริงจริงทานจริงๆ เพราะว่าถ้าเกิดทานมังสวิรัติหรือว่า
ดีมาก ครับ
หิวแล้วก็มันมันได้ผลจริงๆนะคะ
ใช่
สารอาหารด้วยอ่ะข้อต่อไปดีกว่านะคะ
ดีมาก
ข้อเจ็ดค่ะ จริงๆด้วยคุณหมอใส่ตำรานี้ฝรั่งแน่นอน พอเขาพูดถึงสลัดปลาทูน่าค่ะ
<chuckles>
เขาบอกว่าช่วยเพิ่มความจำนะคะ
อืม
ใครที่รู้ตัวว่าเริ่มจะหลงหลงลืมลืมแล้ว
อืม
ให้ลองหันมาทานสลัดปลาทูน่าดู
อืม
หรือจะเป็นอาหารเมนูปลาก็ได้ เพราะว่ามันเป็นแหล่งรวมของวิตามินดีค่ะ
อืม ของเราไม่ต้องทูน่าแล้ว เราปลาทูเราเนี่ยแหละ
เอาอะไร ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันใน ในในกลุ่มปลาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้ว แล้วหมอก็ยังต้องบอกว่าไอ้อาหารที่เสริมสมอง เสริมสมองเนี่ย หมอไม่ค่อยเชื่อเท่าไรนะครับ
อืมทานของสดดีกว่า
ที่เขาบอกทานของสดดีกว่าผักผลไม้
ค่ะ
แล้วก็กรรมพันธุ์ก็เกี่ยวอยากให้เด็กฉลาดนะครับกรรมพันธุ์ก็เกี่ยว
อื ม ค่ะ
แล้วคุณต้องฝึกเขาด้วย
อ๋อใช่
ไม่ใช่แบบไม่ฝึก
ไม่เคยฝึกฝน
ไม่ฝึกก็จะฉลาดได้ยังไงถูกไหมครับ
ใช่
ต้องฝึกด้วย แล้วก็ถ้าเลยจากนี้ปุ๊บ
ค่ะ
ฝังเข็มเพิ่ม ไอ คิว หมอมีนะฮะดีมากครับ
ทำได้เหมือนกัน
ดีมากครับ แล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พึงพอใจนะฮะ
อย่างนี้แปลว่าทำได้ตั้งแต่เด็กเลยด้วยไหมคะ
ก็ต้องดูฮะว่าเด็กคนนั้นเนี่ยเขายอมฝังไหม เพราะเด็กบางทีเขาไม่ยอม
อืม
เขากลัวเข็ม
อ
นะคืรับ
ม
ก็มี มี มีท่านผู้ชมหลายท่านที่เอามาทำเด็กมหาลัยระดับมหาลัยหรือว่ามัธยมเนี่ยเริ่มที่จะรู้เรื่องละ
ค่ะ
เขาไม่กลัวเข็มละ
ค่ะ
แล้วทุกคนบอกว่าความจำเขาดีขึ้น
อื
นะครับ ช่วยกันในหลายทาง
ม
อันนี้ดีฮะ เราไม่ต้องใช้ยาเลยนะครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการรับประทานเช่นกันนะ เออไม่ใช่ค่ะ เป็นการเดินแล้วค่ะการเดินไวๆนะคะ
อืม
ช่วยให้สุขภาพหัวใจแข็งแรง
ถูกต้อง
ก็เลยแนะนำค่ะ ให้ลองเดินช่วงเช้าหรือหลังเลิกงานวันละ ยี่สิบนาทีก็ได้
ใช่ ใช่
จะช่วยบริหารหลอดเลือดอ่านะ แล้วก็หัวใจให้แข็งแรงที่สำคัญ อาจจะได้หุ่นสลิมแถมไปด้วย
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับแล้วก็
จริงๆคนกรุงเทพก็เดินเยอะขึ้นนะคุณหมอ
เดินเยอะขึ้นนะฮะ แล้วก็
ขึ้นรถไฟฟ้าทีเนี่ย
อ้อ เดินเยอะมาก
บัวเห็นบันไดแล้วบัวแทบช็อก
<chuckles> หอบเลยนะบางที
มันไกลแบบจริงๆ
อาแต่แต่
แต่พอคิดอีกมุมหนึ่ง
คิดอีกมุมหนึ่งว่าคุณได้ประโยชน์ คุณได้ประโยชน์เยอะพยายามนิดหนึ่ง
ใช่ ค่ะ
พยายามนิดหนึ่งนะฮะ เราไม่ใช่ทำวันสองวันนะครับ ต้องทำให้เป็นนิสัย
ค่ะ
ทำให้เป็นนิสัยครับ
อืมอ่าเพิ่มการเดินกันหน่อย ข้อเก้าค่ะ
ครับ
เอ่อ เติมไขมันดีๆให้ร่างกายบ้างเพราะเขาบอกว่าไขมันเนี่ยไม่ใช่ผู้ร้ายเสมอไปนะคะ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
เพราะว่ายังมีไขมันหลายชนิดที่เป็นไขมันดี และที่สำคัญไขมันค่ะ เมื่อเขาทำงานนะคะ ร่วมกับวิตามิน เอ ดี อี เค เหมือนที่เราทราบกันเนี่ย
ครับ
ก็จะช่วยลดอาการอ่อนเพลีย แล้วก็ที่สำคัญจะช่วยทำให้อาหารที่ อ่า มันก็สามารถทำให้เกิดการทำงานร่วมกันได้เราก็ได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่ด้วย
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ เมื่อ เมื่อเร็วนี้หมอก็ได้คุยกับหมอท่านหนึ่งนะที่ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน
ค่ะ ค่ะ
เขาก็บอกว่าคนเนี่ยบางทีไป ชีวจิตมากไป ชีวจิตมากไปทำให้ขาดวิตามินอย่างนี้ก็เป็นต้นนะไปหลีกเลี่ยงอาหารที่บางทีเรากลัวจนเกินไป
อืม ค่ะ ที่จำเป็นใช่ไหม
ใช่งั้นหมอว่าทานให้ครบหมวดหมู่ดีกว่า
ค่ะ
ไม่ต้องไปตึงเกินไปหรือว่าน้อยเกินไปหรือมากเกินไปทำให้ทานให้ครบหมวดหมู่อย่างเงี้ยดีมากครับ
ค่ะนะคะเอาข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ก็พูดคำว่า just do nothing ค่ะ ก็คือลองหยุดภาวะวุ่นวุ่นสักสัปดาห์ละ หนึ่ง วันนะคะ หรืออาจจะวันละ หนึ่ง ชั่วโมงก็ได้ ให้ปลอดจากเรื่องงานแล้วก็คนรอบข้าง ให้เวลาอยู่คนเดียวค่ะ ตามลำพังเช่นคุณอาจจะเกิดความสงบ
ถูกต้อง ถูกต้อง
อาจจะฟังเพลงเงียบๆหรือว่าอาบน้ำอุ่นแล้วก็อ่านหนังสือเล่มโปรดนะคะ
ถูกต้องครับ ถูกต้อง
เดินชมดอกไม้ อันนี้แล้วแต่เลยว่าคุณอยากจะทำหรือชื่นชอบเรื่องอะไร
ได้ ถูกต้องครับหมอใช้คำว่าเข้าถ้ำ
เข้าถ้ำเป็นยังเหมือนจำศีลยังไงไม่รู้เลย
เข้าถ้ำนะอย่างนี้ จำศีลนะเข้าถ้ำประมาณนั้นคืออย่างของหมอหมอจะเว้นไว้เลยว่าวันวันอาทิตย์หมอคลินิกปิด
ค่ะ อืม
นะครับ
เป็นเวลาพักผ่อน
คลินิกปิดแต่ก็ยังไม่วายนะ <laughs> มีมีไปบ้านมีไปบ้าน
มีโทร มีโทรศัพท์มีมาหา
มีไปบ้านเป็นพวกไฮโซเป็นพวกดาราที่เขาอยากส่วนตัวก็ไปที่บ้าน
เออ ไปหาคุณหมอ
นะฮะแต่ว่าต้องต้องขอไว้เลยว่าตรงเนี้ยขอปลีกวิเวกนิดนึงเพื่อดูแลตัวเองบ้างดูแลครอบครัวบ้าง
อืม ค่ะ
บางทีก็ไปสปาบ้างไปนวดฝ่าเท้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะต้องมีฮะต้องมีเราอย่าไปลุยทำงานนะครับไม่งั้นอย่างที่หมอบอกว่าเราไม่ได้ใช้เงินในบั้นปลายชีวิต
เออ ค่ะ
เงินจะต้องไปใช้กับค่า ไอ ซี ยู ค่าหมอค่าพยาบาล มีกี่ล้านก็หมดนะคุณปัว
จริงนะคะ
นะครับต้องกลับมาดูแลตัวเองครับ
ค่ะ เอาล่ะค่ะนี่ก็สั้นๆง่ายๆสำหรับ
นะครับ
สิบ ข้อวิธีให้คุณเองลองดูแลตัวเองให้ได้สุขภาพที่ดีค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวช่วงหน้าดีกว่าค่ะ
ครับ
ใครอยากเห็นเคสนะคะของคุณผู้ชมจากในรายการเนี่ยแหละค่ะที่ให้คุณหมอพงศธรดูแลให้
ครับ
วันนี้ค่ะ เธอได้มาฝังเข็มนะคะช่วยย้อนกระชากวัยของเธอ
ครับ
แล้วเธอก็รู้สึกว่าได้ผลลัพธ์อย่างพึงพอใจ กลับมากันในช่วงนี้นะคะ เหมือนที่เราบอกไว้แล้วช่วงแรกว่าเรามีคนไข้นะคะ พิเศษจริงๆ เพราะว่าเธอเดินทางไกลมาถึงมาจากระยองนะคะมาหาคุณหมอที่คลินิกโดยตรง และปัญหาแล้วก็เรื่องราวของเธอค่ะ เดี๋ยวเราลองฟังจากคุณหมอพงศธรกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยเธอมีปัญหาอะไรบ้าง แล้วการรักษาของเธอเป็นยังไงบ้างนะคะ ท่านนี้ชื่อคุณเกศริน
อายุสามสิบสามปีครับ
สามสิบสาม แล้วก็เป็นค่ะ
เจ้าของข้าวหลามกี้เนี่ยครับ <laughs>
อ้าวเหรอ แล้วก็มีกิจหลายกิจการที่จังหวัดระยอง
และกิจการใช่ครับ
นะคะ
นะฮะ
ค่ะ เอาเท่าที่เปิดเผยได้ละกัน
เปิดเปิดเปิดก็วันวันนั้นเนี่ยวันที่ยี่สิบแปดถ้าดูในรูปเนี่ยมันจะมีมี
ค่ะ
วันที่ให้เลยนะวันที่ยี่สิบ
วันที่มาครั้งแรก
ยี่สิบแปดเดือนแปด
ค่ะ
ก็คือมาเย็นๆแล้วละ นะเป็นวันเสาร์
ค่ะ
เป็นวันเสาร์แล้วก็วันนั้นคนไข้คือเยอะมากครับสี่เตียงเนี่ยเต็มหมดเลยโซฟาหมอสามชุดคือไม่มีที่นั่งเลย
อืม ค่ะ
แล้วก็มามาช่วงเย็นๆหมอก็เคลียร์คนไข้เสร็จละเอ๊ะทำไมทำไมยังมีอีกคนนึง
ค่ะ
พนักงานก็พาขึ้นมาเอ๊ะทำไมเอ๊ะน้องนัดไว้แบบบอกไม่ได้นัดค่ะพอดีโทรเข้ามาก็บอกคุณหมออยู่ หมอบอกโอ้โหนี่หมอเหนื่อยมากเลยเหนื่อยมาทั้งวันเลย
อืม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันแล้วกันแต่ถ้าถ้าวันนี้ไม่ทำไม่ว่าหมอนะ
คุยกันก่อน อืม
ไม่ไม่ทำหมอเหนื่อยมากเลยทั้งวันนะฮะ
เพราะไหนๆก็มาไกลแล้วนะคุยกันก่อน
ไหนๆก็มาปรากฏเขาเขาปรึกษาเรื่องแผลเป็นของแฟน นะแผลแผลเป็นของของผู้ชาย
อืม ค่ะ
แล้วก็เป็นแผลเป็นมาหลายปีละเราก็บอกเฮ้ยตรงเนี้ยถ้าถ้าฝังเข็มอาจจะไม่ work เท่าไหร่หมอต้องใช้แผนปัจจุบันก็คือฉีดยาไปสลาย
ค่ะ
แล้วต้องปลูกผิวขึ้นมาก่อนนะแล้วมัน
อืม
งั้นเรายังไม่ทำแล้วมันอยู่ใกล้ตาเราจะไม่ฉีดอะไรเดี๋ยวมันเข้าตาอันตืรายนะนี่น้องก็บอกไหนๆคุณหมอมาแล้วหนูขอปรึกษาด้วยแล้วกัน
อ ม หนูด้วยเลย
น้องหนูด้วยเลย
สุขภาพหนูเนี่ยแหละ
สุขภาพหนูด้วยเลยทีนี้เขามีปัญหาแล้วแพ้ง่าย
ค่ะ ผิวแพ้ง่ายเหรอคะ
ที่ชาวบ้านเรียกว่าน้ำเหลืองไม่ดีอ่ะ
อ๋อ ที่แบบโดนแมลงโดนอะไรก็จะบอกว่าเป็น เป็น เป็น เป็นคัน เป็นตุ่ม
คันน้ำเหลืองไม่ดีเฟะๆนะ
เป็นแผล อืม
ใช้เครื่องสำอางอะไรก็แพ้หมดเลย
อุ๊ย เครื่องสำอางก็แพ้อีก
แพ้อีกฮะไม่ว่าจะตัวไหนที่ว่า safe safe ก็แพ้
เคาน์เตอร์แบรนด์อะไรก็ยังแพ้
แพ้หมดเลย
ค่ะ
นะฮะเราก็สิวขึ้นเต็มหน้าเลย
อืม
หน้าก็มันผิวแห้งขับถ่ายก็ไม่ไม่ดีไม่ไม่ปกติเหมือนชาวบ้านเขา
คืออันนี้คุณหมอเช็คสุขภาพไล่ทั้งหมดเลย
เราต้องคุยก่อน
ค่ะ
อันอันดับอันดับแรกคือต้องคุยก่อนอาหารก็ไม่ย่อย
ค่ะ
มีเรื่องปวดหลังขับรถมาไกลๆอย่างเงี้ยมีปวดละ
โอ้โห
นะ
ทรมาน
ทรมานนะปัญหาเยอะมาก
คุณผู้ชมลองฟังดูแล้วลองดูตามได้นะ ขั้นตอนวิธีการรักษา แล้วก็
นะฮะ
ถ้าเกิดคุณมีปัญหาหนึ่งหรือปัญหาใดลักษณะคล้ายคุณเกศรินเดี๋ยวเผื่อเราจะได้คุย
นะ ครับ
ดูขั้นตอนกัน
แล้วก็มีเรื่องภูมิแพ้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะภูมิแพ้ว่าจมูกนะเดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวมีมีคลิปวิดีโอให้ดูเลย เราก็มามาดูอ่ะเดี๋ยวหมอดูให้ละกันเดี๋ยวหมอดูให้เอางี้ หมอก็ให้แลบลิ้นเลยนะฮะนี่การการการ
ค่ะ
การวินิจฉัยแบบแบบจีนเนี่ยนะฮะ แบบจีนของหมอเมื่อก่อนจะเป็นแมะถูกไหมฮะ
ค่ะ ก็คือจับจับแล้วก็ตรวจดู
เมื่อก่อนเป็นแมะ จับชีพชีพจรแต่ว่าหลักสูตรของเซี่ยงไฮ้ที่หมอไปเรียนมาเนี่ยให้ดูลิ้นซึ่งมันมีความแม่นกว่านะครับหมอให้ดูลิ้นเลยฮะปรากฏว่าลิ้นเนี่ยประมาณ
ค่ะ อืม
มีกระเพาะพองแล้วเกิดไฟ
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ไปกระทบกับไตแล้วนะฮะแต่ไตเนี่ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะหมอก็เลยจัดการฝังเข็มให้เลย
อืม
นะครับ
ค่ะ
ฝังเข็มให้เลยแล้วก็
ตกลงในวันแรกก็เลยได้ ได้ฝังเข็มบางส่วน
ฝังเลยฮะวันที่ยี่สิบแปดสิงหานี้ก็คือก็คือฝังเข็มเลยแล้วก็ใช้เทคนิคเข็มน้ำกับเข็มไหมร่วมกัน นะครับเข็มไหม
ค่ะ
อยากดูไหมอยากดูยัง
คือครั้งแรกเลยเนี่ย เราก็เลยเลือกตัดสินใจดูแลสุขภาพกันก่อนหลังจากที่คุยแล้ว เพราะดูแล้วมันน่าจะเป็นปัญหาจากข้างในทั้งหมด
ใช่ ข้างในทั้งหมดฮะ
ค่ะ
ซึ่งหมอหมอเป็นแผนปัจจุบันด้วยหมอก็จะรู้ว่าอาการเนี้ยแผนปัจจุบันก็คือถ้าเอายาไปกินถ้าถูกนะไม่ถึงห้าร้อยเองคุณปัวเอายาไปกินห้าร้อยเองแต่มันไม่หายขาด แล้วมันไม่ได้รักษาจากข้างใน
มันอาจจะได้แค่ข้างนอก แค่สิวหายในชั่วคราว
ใช่ชั่วคราวแต่ว่าปัญหาจากภายในเนี่ยคุณหมดยาคุณก็เป็นอีกถูกไหมฮะมัน่ก็จะวนกลับไปอย่างเงี้ยแต่การฝังเข็มเนี่ยมันเหมือนกับบูรณาการร่างกายขึ้นมาทั้งหมดเลย
ใช แล้วก็มาเหมือนเดิม ค่ะ อืม
แล้วไปแก้ที่ต้นตอเลยนะฮะก็ปรากฏทำไปสามครั้งฮะเมื่อวานก็เอาข้าวหลามมาฝากก็เห็นอย่างเห็นอย่างภาพเนี่ยแหละครับ
ค่ะ <chuckles> อ้าวมาดูเลย นี่คือภาพของเมื่อวานนี้สดๆร้อนๆนะคะ
เมื่อวานฮะ เมื่อวานครับ
ไม่น่าเชื่อถ้ามีภาพวางข้างๆกัน
ครับ ครับ
นี่นึกว่าลูกสาวมาแล้ว เพราะว่าดูเด็กมากดูจริงๆเขาเป็นคนดูเด็กมาก
ลูกสาวคนกี้นี้ใช่ไหม นะลองเอาตัวลองเอาตัวอักษรออกก็ได้นะเอาตัวอักษรออกก็ได้จะเห็นแขนเขา
ค่ะช่วงแขน
นะแขนคือคือที่ทำท่านี้เพื่อให้เห็นแขนด้วย
อ
ว่าเออหน้ามันมานะแขนหน้านะแล้วของหมอไม่มีแต่งหน้านะครับไม่มี
ืม
Photoshop นะครับไม่ต้องห่วงเลย
ไม่ได้แต่งรูปแต่อย่างใด
ครับ
ก็คือให้โชว์กันแบบสดๆแบบนี้นะคะ
คนคนไข้จะเห็น ครับ
อ้าวเดี๋ยวสลับหน่อย อยากเห็นภาพ before อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ได้ได้ได้
ลูกสาวกับ จะบอกว่าลูกสาวกับคุณแม่แล้วล่ะ
<laughs>
แหมคุณเกศรินอย่าโกรธกันนะ แต่ว่าตอนนี้คุณดูสวยและดูดีขึ้นจริงๆนะคะ ดูแบบดูเด็กอ่อนวัยลงจริงๆ นี่ค่ะมีภาพเอาเทียบคู่กันเลย เห็นไหมล่ะ จริงๆนะไม่น่าเชื่อ
นะฮะ
เพราะว่าดูเปลี่ยนแปลงนะคะ นี่คืออันนี้ฝังเข็มอะไรบ้างจุดไหนบ้างคะ
หมอใช้ฝังเข็มน้ำกับเข็มไหม
ค่ะ
นะครับสลับ ทำคู่กันไปส่วนเข็มไหมเนี่ย เราสามารถทำหนเดียวแล้วก็เหมือนกับหมอตามไปที่บ้านอยู่ได้เป็นปีเลยนะเข็มน้ำเนี่ยอาจจะต้องมาบ่อยหน่อยนะครับระยะเวลาก็ประมาณที่ที่เขียนไว้คือยี่สิบสองวันเองถูกไหมฮะ
ค่ะ มันไม่มันเห็นผลชัดเจน
ประมาณใช่ไวมากครับ
คือช่วงอาจช่วงที่รอ ยี่สิบสอง วันอาจจะมีอาการแบบเราอาจจะลุ้นลุ้นบ้างหรืออะไรบ้างว่าทำไมมันไม่ได้เห็นผลหลังทำเลยแต่ว่ามันค่อยมาจริง
ใช่ใช่ มันจะค่อยๆมา แล้วเป็นตัวเขาเองโดยที่เราไม่ได้เอาสารจากข้างนอกเข้าไป
ๆ ไม่ได้เอาสารแปลกปลอมเข้าไปฉีดหรืออะไรเลย
ไม่มีซิลิโคนอะไรไม่มีกลูต้าไม่ได้ใช้วิตามินซีไม่ได้ใช้เป็นการเอาเข็มไปกระตุ้นให้ร่างกายคนไข้สร้างตัวยาขึ้นมาจากตัวเขาเองนี่คือฝังเข็มเป็นธรรมชาติบำบัดอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ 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 อืม
ที่สามพัน
คุณหมอเข้าจุดไหนบ้างคะ
ปีที่แล้ว เข้าจุดเดี๋ยวดูเราเดี๋ยวดูดูไหม
ได้ได้คุณหมอดูนิดนึง
ดู ดูสัมภาษณ์น้องเขาเลย
อยากอยากเห็นเหมือนกัน
นะ ดูสัมภาษณ์น้องเขาเลย
นะคะ ค่ะ ก็ถ้าเกิดใครมีปัญหาสุขภาพ จริงๆ ด้านนอกที่คุณเห็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผิวพรรณว่าทำไมมันดูเสื่อมโทรมหรือดูไม่มีออร่า หรือว่าหน้าที่เกิดอาจจะมีสภาพผิวที่มันผิดปกติ แห้งผิดปกติ หรือว่าอาจจะมีสิวเยอะนะคะ เดี๋ยวเราสามารถจัดการได้เหมือนกันอลองดูสัมภาษณ์กันหน่อยนะคะมาแล้ว
สัมภาษณ์มีเสียงด้วยนะครับ
ค่ะ
มามาจากจังหวัดไหนครับ
ระยองค่ะ
ระยองนะฮะแล้วก็ติดตามชมรู้จักหมอจากรายการไหนฮะ
Club Beauty ค่ะ
Club Beauty สถานีไหนจำได้ไหมครับ
H H H Plus Channel
Channel นะฮะพิธีกร
คุณปัวน่ารักน่ารัก
คุณปัวน่ารักนะฮะแล้ววันนี้เอาเอาอะไรมาฝากด้วยครับ
วันนี้เอาข้าวหลามมาฝากค่ะ
อ่า ข้าวหลาม
ข้าวหลามค่ะ ข้าวหลามมาฝากคุณหมอหาสละไม่ได้คุณหมอชอบทานเอ้ยชอบทานละกำ
ข้าวหลามมาฝาก <laughs> แล้วนี้เดี๋ยวฝากให้ให้ทีมงานนะคุณปัวได้ไหม
ค่ะ
นะครับโอเคแล้วตอนก่อนที่จะมาหาหมอนี่มีอาการยังไงบ้างครับ จำได้ไหม
ท้องผูก
ท้องผูก
ขับถ่ายไม่ค่อยดี
ครับ
เป็นภูมิแพ้ค่ะปวดหลัง
ภูมิแพ้ ปวดหลัง
แล้วก็ ผิวจะไม่ไม่ค่อยดีจะเหลือง
ผิวเหลือง
ค่ะ
ครับ
ก็ คือหน้าจะมัน
หน้ามัน
ตัวจะแห้ง
สิว
สิวจะมี
ง่ายเยอะ
ง่ายเยอะแพ้คัน
อืม แพ้คันง่าย
ค่ะ
ภูมิแพ้นี่เป็นแบบไหนครับ ผิวหนัง
ผิวผิวหนังจมูกคัน
จมูกด้วยภูมิแพ้ที่จมูก
ตัวคัน
หอบหืดด้วยไหม
ไม่ค่ะ
ไม่มีนะ มีแค่จมูกกับผิวนะฮะ
ค่ะ
โอเค แล้วทำไปได้กี่ครั้งแล้วฮะ
ครั้งนี้ครั้งที่สี่ค่ะวันนี้
ก็คือทำไปสามครั้งเนาะ
ทำไปครั้งสามครั้ง
แล้วมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับ
ก็ขับถ่ายดีขึ้น
ขับถ่ายดีขึ้น
ระบบเผาผลาญดีขึ้น
ผิวดีขึ้น
ค่ะผิวพรรณดีขึ้น
ผิวพรรณมานะ
ค่ะ
ผิวพรรณมานะครับ อืม แล้วมีอย่างอื่นไหม ภูมิแพ้เป็นยังไงบ้าง
ภูมิแพ้ก็จะแพ้น้อยลงค่ะถ้าเจอฝุ่นก็ก็ก็ดีดีกว่าเดิม
ดีกว่าเดิม
ไม่ค่อยคัน
อ่า
ค่ะ
ผิวพรรณมาไหมครับ ผิวพรรณ
ผิวก็ดีขึ้นค่ะไม่ค่อยเหลืองปกติปกติจะเหลืองกว่านี้
ไม่ค่อยเหลือง จะผ่อง
ค่ะจะจะผ่องจะมีน้ำขึ้น
จะผ่อง สิวน้อยลงไหมครับ
น้อยลงค่ะ
สิวน้อยลงนะครับ แล้วก็ผิวแห้งๆเป็นยังไงฮะ
ผิวแห้งก็ไม่ไม่ค่อยแห้งแล้วค่ะเดี๋ยวนี้จะชุ่มชื้นขึ้น
ชุ่มชื้นขึ้น โอเค
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ได้ได้สั่งยาหน้าหวานไปใช้ก่อนด้วยใช่ไหมฮะ
อ่าสั่งไปใช้ใช้ก่อนก่อนมาหาคุณหมอสักอาทิตย์หนึ่ง
ก่อนมา โอเค นะฮะ
ทานวิตามินคุณหมอ
แล้ว ทานวิตามิน ยายาหน้าหวานหมอด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็หน้าหน้าจะเนียนขึ้นค่ะใช้ครีมคุณหมอ
หน้าเนียน หน้าเนียนขึ้นนะครับ
ค่ะหน้าเนียนน่าจะเนียนขึ้น
ครับ อยากแนะนำท่านผู้ชมมาไหมครับ ท่านที่ยังไม่ได้มา
ถ้าสามารถมาได้ก็มานะคะ
เหนื่อยไหมฮะ มาจากระยอง
<laughs> ไม่เหนื่อยค่ะขับรถมันมันใกล้อะค่ะแค่นี้แล้วก็
อ่า
มามากรุงเทพบ่อย
คุ้ม
พอ
อ่า
พอพอเห็นรายการคุณหมอก็ตัดสินใจ
อ่า
มาเลย
มาเลยนะ
เพราะว่าอยากหายอยากหายอาการปวดหลังค่ะปวดหลังเยอะ
ปวดหลังหายหายด้วยไหมปวดหลัง
ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นเยอะนะ
พอนั่งรถนานแล้วจะปวดหลังอะค่ะ
แล้วตอนนี้ปวดไหม
ตอนนี้ดีดีเยอะเลย
ดีเยอะเลย
ค่ะ
โดยที่เราไม่ได้ทำที่หลังถูกไหม
ใช่ค่ะ
เราไม่ได้ทำที่หลังเลย เราทำที่ร่างกายเราขานะฮะ
ถ้าถ้ามาได้ก็แนะนำมานะคะ
ที่ที่จังหวัดมีไหม
ที่จังหวัดก็มีค่ะแต่ว่าคือเป็นอยู่ตามโรงพยาบาลนะคะ
เป็น อ่า
ใช่อยู่ตามโรงพยาบาลแล้วคิดว่ามันยังไม่โดนนะคะ <laughs> ยังไม่โดนจุดที่เราเราต้องการที่เราต้องการที่จะไปรักษาอะไรเงี้ย
ยังไม่โดน อืม อืม
อย่างถ้ามาหาคุณหมอนี่คือได้หมดเลยผิวก็ได้หน้าก็ได้
อืม
ร่างกายก็ดีสุขภาพดีขึ้น
อืม แข็งแรงขึ้นไหมรู้สึก
แข็งแรงขึ้นค่ะ
จากเดิมเป็นยังไงฮะนอน
จากเดิมจะนอนนอนนอนทั้งวันนอนไม่